สวัสดีเด็กๆนะคะ สวัสดีวันอังคารที่ 19 มกราคม พศ 2564 วันนี้เรายังเป็นเรื่องเดิมเรื่องค่าประจำหลักนะคะ เมื่อวานมีคนทำส่งมาหลายคนแล้ว เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ ใครที่ยังไม่ทำก็ทำย้อนหลังไปเลยนะคะ อ่ะ อันแรกข้อ 1 อันนี้เป็นตัวอย่าง 45 4 ในหลัก 10 มีค่า 40 5 ในหลักหน่วยมีค่า 5 ต่อไปข้อ 2 62 6 ในหลัก 10 หอรออะกอหลักสออีบอ10 6 ในหลัก 10 มีค่า 60 2 ในหลักหน่วยหอรอ อุ๊ยขอโทษลูก อะกอหลักหอนออัวยอหน่วยหน่วยไม่เอกหน่วยไม้เอกอยู่ตรงนอหนูนะคะหอรออะกอหลักหอนออัวยอหน่วยหน่วยไม่เอกหน่วย 2 ในหลักหน่วยมีค่า 2 เวลาเขียนหลักหน่วยเขียนให้ตรงกับเลข 0 เพราะมันเป็นหลักหน่วยเหมือนกัน ข้อ 3 78 7 ในหลัก 10 มีค่า 70 8 ในหลักหน่วย มีค่า 8 วันนี้จะมาทบทวนเหมือนเดิม 3 ข้อนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย ข้อ 1 33 ข้อ 2 50 ข้อ 3 91 เสร็จแล้วส่งมาที่โน้ตหรือที่ไลน์ส่วนตัวครูตันก็ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ